เป็นแบรนด์ที่ผมค่อนข้างชอบ และก็คิดว่าอนาคตคงไล่กันไปจนถึง เอฟ สิบ อะไรประมาณนั้นนะ <laughs> นะครับของมาแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็สามารถปรับแต่งรูลมได้นะครับโดยรูลมเนี่ยจะเป็นรูลมแบบช่องรูๆแบบนี้นะครับไม่ได้เป็นรูลมโล่งๆนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับขอบอกว่าเก็บได้ค่อนข้างนานแน่นอนนะครับเพราะว่าอันดับแรกเลยขอพูดถึงเรื่องเอ่อเรื่องที่ผมไม่ได้พูดนะครับ หวานเจี๊ยบในรอบนี้นี่กลับมาโหดกว่าตัว เอฟ ทู
Your vape. You create.
เอาละครับผมวันนี้เรากลับมากับแบรนด์ที่ผมเคยรีวิวไปหนึ่งแบรนด์นะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ผมค่อนข้างชอบนะครับในกลิ่นกลิ่นหนึ่งของแบรนด์เขานะครับนั่นก็คือแบรนด์นี้นี่เองนะครับ JOIWAY นะครับ JOIWAY เอฟ ที นะครับเปลี่ยนชื่อรุ่นได้ง่ายมากนะครับจาก เอฟ สอง ขึ้นมาเป็น เอฟ สาม แล้วก็คิดว่าอนาคตคงไล่กันไปจนถึง เอฟ สิบ อะไรประมาณนั้นนะ <laughs> นะครับก็เออนะครับเป็นการเปลี่ยนรุ่นชื่อรุ่นที่ง่ายมากนะครับอันนี้ก็ขอพูดแซวขำๆนิดนึงก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมาดูกันเลยนะตัวเครื่องนะครับจะมาแบบอ้วนๆเห็นเป็นแท้งใสคล้ายๆตัวเดิมนะครับแต่ว่าปากสูบก็ยังเป็นแบนๆอยู่นะครับผมแล้วก็มีกลิ่นมากมายให้เลือกมากถึง สิบหก กลิ่นนะครับแถมมีกลิ่นที่ผมชอบมากๆด้วยนะครับนั่นก็คือกลิ่น American Cookie นั่นเองนะครับผมอยู่นี่นี่นะครับแหมนะฮะน่าดูดมากนะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้กลิ่นนี้มานะครับเพราะว่าทางแบรนด์ไม่ได้ส่งกลิ่นนี้มาให้ด้วยเขาบอกว่าของมาแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็แอบเสียดายนะครับผมยังไงรอบหน้านะครับถ้า American Cookie มาแล้วก็โปรดส่งมาให้ผมด้วย <laughs> นะครับโอเคนะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักแล้วก็สเปคคร่าวๆของเจ้าตัว JOIWAY เอฟ สาม กันดีกว่านะครับผมว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับไป มาครับสำหรับสเปคนะครับของตัว JOIWAY เอฟ ที ตัวนี้นะครับเจ้านี่เป็น Mesh Coil นะครับค่าโอห์มอยู่ที่ หนึ่ง โอห์มสามารถปรับแต่งรูลมได้นะครับโดยรูลมเนี่ยจะเป็นรูลมแบบช่องรูๆแบบนี้นะครับไม่ได้เป็นรูลมโล่งๆนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับรูลมแบบนี้ที่ผมเคยเจอในแบบพวกอะตอม อาร์ ดี เอ หรือว่า อาร์ ดี ที เอ อะไรพวกเนี้ยหรือว่า อาร์ ที เอ นะฮะ feel พวกเนี้ยแม่งจะให้รสชาติที่ค่อนข้างจัดเว้ยนะครับผมถ้าสูบแบบ ดี ที แอล อ่ะเนาะแล้วก็ Colorful Lighting นะครับจะมีไฟนะครับไฟนี่คิดว่าน่าจะมาจากตัวแทงเขาหรือเปล่านะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าใช่นะครับ Type C Rechargeable นะครับมันก็มีสายชาร์จรองรับการชาร์จแบบ Type C นะครับคิดว่าเวลาในการชาร์จก็จะอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาทีอะไรประมาณนี้นะครับตัวแบตเตอรี่นะครับผมก็จะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะฮะ nic สามหมดทุกกลิ่นนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับนี่ก็จะเป็น packaging กล่องแบบนี้นะครับน่ารักมากนะฮะก็จะเห็นตัวเครื่องนะครับแล้วก็มากับธีมสีเขียวตามฉบับของ JOIWAY เขานั่นเองนะก็จะรีวิวด้วยกัน สาม กลิ่นนะครับแล้วก็เป็น สาม กลิ่นที่ผม คัดมาแล้วนะครับว่าอยากจะรีวิวนะครับผมก็จะมีกลิ่น Rainbow Candy นะครับมี Strawberry Ice นะแล้วก็มี Grape Ice นั่นเองนะครับตัวกล่องน่ารักมากนะครับก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมเรียบๆนะครับเต็มธีมสีเขียวนะแล้วก็จะมีบอกพวกฟังก์ชันนะครับของตัวเครื่องเขาว่าทำอะไรได้บ้างนะครับด้านข้างนะฮะและพร้อมกับได้รับพวกมาตรฐานต่างๆนะครับของโลกนะฮะก็จะมี Touch B Double Stable Nic Salt นะครับ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะ จี เอ็ม พี Certified สามร้อยหกสิบ Fully Transparent นะครับ Oil Tank นะครับก็สามารถมองน้ำยาได้ทั้ง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ Global Top ที อี Juice Company นะครับผมก็ผลิตน้ำหวานนะครับหรือผลิตน้ำยาเนี่ยนะครับก็อยู่ในโรงงานที่เป็น Top Three ของโลกเลย ก็เชื่อว่าหลาย ๆ แบรนด์ก็อาจจะนะฮะใช้โรงงานนี้นะครับในการผลิตออกมานี่นะครับแกะออกมาแล้วนะครับซอง packaging ของเขาก็จะอยู่ในซองพลาสติกแบบนี้นะครับให้เราทำการฉีกออกนะครับเพื่อที่จะเริ่มการใช้งานได้เลยนี่นะครับตัวเครื่องก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับปากสูบก็จะแบบแบนๆนะแล้วก็มีรูปากสูบที่ค่อนข้างใหญ่นะครับก็จะได้ในเรื่องของ flavor นะครับหรือว่า taste นะครับรสชาติที่ค่อนข้างจัดมัน boost มาเลยอะนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยก็เป็น coil mesh เนาะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเวลาใช้งานนะครับเจ้าตัวนี้นะครับขอบอกว่าเก็บได้ค่อนข้างนานแน่นอนนะครับเพราะว่าจุกแบบนี้นะครับเขายังไม่ได้เปิดให้น้ำยาเข้าคอยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเปิดไว้ก่อนเลยนะครับเพื่อที่พร้อมใช้งานเห็นไหมนะครับเมื่อกี้เวลาเราดึงขึ้นอ่ะมันจะเป็นแบบฟึบขึ้นไปเพื่อนๆเห็นปะนะครับมันจะเป็นเหมือนแบบ ผมบอกไม่ถูกอ่ะมันเหมือนเป็นตัวกั้นไว้นะครับพอดึงเสร็จแล้วเราดึงออกแบบนี้ได้เลยนะครับก็จะมาพร้อมจุกแบบนี้นะครับบางคนอาจจะดึงแล้วจุกอาจจะค้างหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับก็มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นกับผมอะถ้าไงก็ทำใจแล้วกัน <laughs> ขอเคลมแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับในการที่เราจะใช้งานนะครับดึงจุกนะฮะจุกแบบนี้ดีมากอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับคือมันสามารถรักษาไว้ได้ค่อนข้างนานนะครับเอาเก็บได้แบบอาจจะเป็นปีตาม lifetime อายุที่เขาให้มาที่เราเก็บได้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งถ้าเทียบกับ mesh ทั่วไปนะครับที่อุ้มน้ำยาแบบว่าอยู่ในคอยสำลีหรือว่าไม่ได้มีการป้องกันตัวคอยไว้แบบนี้นะครับมันก็จะอยู่ได้แบบไม่นานนะครับแต่ที่เหลือก็ต้องไปวัดกันเรื่องของคุณภาพของแบตเตอรี่แล้วนะครับถ้าแบตเตอรี่ดีจริงนะครับผมเขาก็จะอยู่ได้แบบโอ้อยู่ได้แบบครึ่งปีต้องมีอะไรประมาณนั้นนะครับผมถ้าพอใช้แล้วทิ้งที่แบตเตอรี่ดีๆอันนี้ตรงก้นเขาก็จะมีรายละเอียดแปะบอกไว้อยู่นะว่าอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งผมขอดูก่อนอ๋อดึงออกนะครับให้ดึงออกแล้วรอหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีนะครับก็เท่ากับว่าอ่าสองนาทีป่ะนะครับสองนาทีให้รอสองนาทีนะครับในการปรับรูลมนะฮะฝั่งซ้ายคือ min ฝั่งขวาคือ max นะครับผมในด้านแบบนี้เออ max นี่ max คือปรับไปด้านขวาสุดแล้วก็ min คือปรับไปด้านซ้ายสุดอันนี้คือการเปิดรูลมแบบ max นะเห็นไหมเขาจะเป็นรูลมแบบช่องช่องรูรูแบบนี้นะครับแล้วก็มีรูเสียบชาร์จ Type C นะครับตัวเครื่องเนี่ยเล็กนะครับพกพาสะดวกแต่ว่าจะอ้วนๆหน่อยนะครับน่ารักมากนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดตัวเครื่องนะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทดสอบ feeling การสูบกันดีกว่าว่าทั้งสามกลิ่นในฉบับ เอฟ ทรี เนี่ยนะฮะที่ไม่ใช่ เอฟ ทู แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมไปทดสอบกันเลยดีกว่าครับไป โอเคครับ ทีนี้ผมก็พร้อมที่มาทดสอบ feeling การสูบของเจ้า JOIWAY F3 กันแล้วนะครับผม อันดับแรกเลยขอพูดถึงเรื่องเอ่อเรื่องที่ผมไม่ได้พูดนะครับ สติกเกอร์ในรอบนี้มาค่อนข้างดีกว่ารอบก่อนนะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันดูเรียบดูดูน่าสัมผัสมากกว่าในรุ่นของ เอฟ ทู นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูนะเผื่อดูกันไม่ทันนะครับ ดูนะว่าข้างในมันจะเหมือนเป็นตะละเออเหมือนเป็นกรอบที่มันกั้นคอยกับน้ำยาไว้นะครับ ถ้าผมดึงนะ เดี๋ยวดูนะ เห็นปะมันจะเป็นชั้นขึ้นมาเลย เพื่อเปิด Active นะครับในการใช้งานนะครับให้น้ำยามันเข้าสู่คอย ก็ประมาณนี้นะครับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะเผื่อใครดูไม่ทันนะ แล้วก็กลัววิดีโอจับไม่ทันด้วยนะฮะก็เลยให้ดูแบบชัดๆใหม่นะครับโอเคมา Rainbow Candy นะครับลูกอมหลากสีหรือลูกอมสายรุ้ง <laughs> นะครับมาหวานเจี๊ยบเรียกได้ว่าในรอบนี้นี่กลับมาโหดกว่าตัว เอฟ ทู ค่อนข้างเยอะนะฮะรูลมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสูบได้ทั้ง ดี ที แอล แล้วก็ เอ็ม ที แอล นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสูบแบบ ดี ที แอล ดู นี่คือการลากแบบตรงๆเข้าปอดนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันอั้นแล้วก็รู้สึกว่ามันเย็นคอไปหน่อย มันจะเย็นคอนะครับ ซึ่งถ้าเป็นพวกชาร์ทิ้งเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะชอบสูบแบบ เอ็ม ที แอล นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะลองปรับรูลมมาสักประมาณนี้นะครับ ให้มันเหลือสองบล็อกเป็น เอ็ม ที แอล ที่ work มากนะครับกลิ่นชัดนะฮะผมแล้วก็รสชาติจัดอร่อยนะครับ ข้างในเนี่ยมันมีไฟนะถ้าเพื่อนๆสังเกต เห็นไหมแต่ไฟมันไม่ค่อยแรงอ่ะ เห็นปะมันจะเป็นแบบอ่อนๆ ไฟอ่อนๆเนี่ยนะ เห็นไหมเห็นไหมนิดๆนิดๆนะครับ เรื่อง feel สูบคือดีมากนะครับสำหรับผมผมรู้สึกว่า feel สูบค่อนข้างดีนะครับ ดีกว่าตัว เอฟ ทู ค่อนข้างเยอะนะฮะ เหมือนคอยเขาเปลี่ยนด้วยหรือเปล่า แล้วก็ตัวเครื่องใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ด้วยก็เลยรู้สึกว่ามันดีกว่านะอ่ากลิ่นดีกว่านะครับกลิ่นรู้สึกชัดเต็มกว่าเดิมเยอะนะครับ แล้วก็รสชาติจัดกว่าเดิมเยอะนะฮะ อร่อย มีทั้งหวานต้นหวานปลายนะครับ แล้วก็เปรี้ยวด้วย โดยความชัดของกลิ่นนะครับกับกลิ่น Rainbow Candy นะ ตัวนี้ผมจะให้ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งกลิ่นชัดมากนะ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าชัดจนแบบชัดจ๋าอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ชัดในระดับที่แบบสูงแล้วนะฮะ รสชาติจัดครับ จัดกว่าตัวก่อนเยอะนะครับ รสชาติคราวนี้ผมให้เพิ่มขึ้นมาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รู้สึกดูดหวานอร่อย มันดี ความเย็นประมาณ โอ้โห เอาเรื่องนะ เย็นประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือสูบไปเย็นทุกดอกนะครับผมนี่กลางๆไม่หนักมากนะฮะ การจ่ายไฟ smooth นะครับผมไม่ได้จ่ายไฟรุนแรงมากเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าได้ได้ feel แบบนี้ผมคิดว่าแม่งโอเคแล้วนะครับผม คือดูดได้แบบดูดดีเลย แล้วก็รอที่จะดูด American Cookie ไม่ไหวแล้วด้วยนะฮะ ก็สำหรับบทตัดสินนะครับของกลิ่น Rainbow Candy นะครับ อร่อยมากนะ ตัวนี้ก็โคตรให้ผ่านเลยนะครับผม มาครับกลิ่นที่สองนะครับเป็นกลิ่น Strawberry Ice นะครับลืมบอกเลยนะครับเพิ่งมาดูข้างซองนะเจ้าตัวนี้นะปริมาณความจุปริมาณจำนวน puff นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บวกเลยนะนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าความจุของน้ำยาที่อยู่ข้างในเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็เขาเคลมมาว่า หมื่นสองพัน นะแต่ผมก็คิดว่าอาจจะถึงสำหรับบางคนหรืออาจจะไม่ถึงสำหรับบางคนนะครับมันก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนด้วย จี๊ดสตรอเบอรี่ก็จี๊ดครับ โอ้โห very good หรือกูกินกาแฟไปด้วยวะมันเลยรู้สึกว่ามันหอมมาก โอ้โห จบเลยอะสตรอเบอรี่ดีมากเพื่อนๆนะครับมันเป็นกลิ่นของสตรอเบอรี่โทนเปรี้ยวนะครับแล้วผมชอบสตรอเบอรี่โทนนี้มากนะครับหอมมากนะสตรอเบอรี่คือแบบเป็นกลิ่นที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มันหอมอ่ะเออมันเป็นโทนเปรี้ยวที่แบบดีมากนะครับลูกอมเปรี้ยวๆอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่ารสชาตินะฮะรสชาติเขาเหมือนจะเด่นหวานนะมันเลยทำให้รู้สึกว่าตัวกลิ่นเนี่ยมันพาหวานไปด้วยนะครับแต่ว่าโทนกลิ่นจริงๆเขาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นโทนเปรี้ยวนะครับรสชาติมันเด่นหวานก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันพาไปทางแบบหวานๆมากกว่านะครับมันแบบเปรี้ยวผสมหวานอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็รสชาติมีความเปรี้ยวด้วยนะนะครับไม่ใช่ว่าหวานอย่างเดียวในส่วนของความเย็นนะครับ พอเป็นสตรอเบอรี่ไอซ์นะครับความเย็นเนี่ยลดลงมาค่อนข้างเยอะทำให้รู้สึกว่าเวลาสูบถี่ๆดูดได้ง่ายกว่าเดิมเยอะนะความเย็นตอนนี้ผมให้ drop ลงมาเหลือประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเย็นน้อยอ่ะนะฮะแต่ว่าดูดแบบอร่อยอ่ะเออเน้นแบบอร่อยหวานๆดูดเพลินๆอะไรอย่างงี้มากกว่าดีมากเลยอ่ะชอบมากนะครับอันนี้ไม่มีอะไรบรรยายนะครับแล้วก็อันนี้ก็กลางๆก่อนรับบทตัดสินของกลิ่นสตรอเบอรี่ไอซ์นะครับตัวนี้ก็ชอบมากนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็โคตรให้ผ่านเลยนะครับผม โอเคครับกลิ่นสุดท้ายในวันนี้นะครับผมเป็นกลิ่น Grape Ice นะฮะองุ่นนะครับผมเฮ้ยผมรู้สึกว่าเปิดรูลมประมาณสักสี่ช่องอะแม่งกำลัง work เลยว่ะ มันมีสี่ช่องหรือกี่ช่องวะสี่ช่องอ้าวอ่ะประมาณสามช่องหน่อยๆปะเนี่ยเมื่อกี้ผมเปิดแบบเนี้ย สามช่องนิดๆนะครับแล้วรู้สึกว่า feel มันดีมาก ว้าว องุ่นก็ว้าวนะครับ ต้องขอบอกเลยว่า เอฟ ที เนี่ยดีกว่า เอฟ ทู ค่อนข้างเยอะมากนะครับ อันนี้ผมสรุปให้เลยนะฮะ ชัดกว่าอร่อยกว่านะครับผมแล้วก็แบบมันรู้สึกมันดูดแล้วมันแบบดูดได้เรื่อยๆอ่ะนะครับมันอร่อยแบบจนอยากจะดูดไม่หยุดอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ไม่สนับสนุนให้สูบบ่อยๆแล้วครับ สูบเท่าที่แบบร่างกายต้องการก็พอแล้ว <laughs> นะฮะหรือว่าเอาไว้เลิกบุหรี่มวนก็พอ กลิ่นองุ่นหอมมากนะครับก็เป็นโทนที่คนไทยชอบอยู่แล้วแหละนะครับเป็นกลิ่นองุ่นที่แบบ feel แบบน้ำยา freebase อะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็รสชาติดีมากนะฮะแต่ว่าจะเด่นหวานมากกว่านะครับเปรี้ยวอ่อนๆนะตัวนี้หวานจะค่อนข้างจัดเหมือนกันโทนรสชาติเนี่ยมาคล้ายๆกันหมดเลยนะครับทั้งสามตัวนะครับมีความอร่อยที่แบบว่าค่อนข้างเสถียรทั้งทั้งทั้งสามกลิ่นนะที่ผมลองนะครับดีมากนะฮะความเย็นของกลิ่นองุ่นเนี่ยพอๆกับตัวสตรอเบอรี่เลยนะครับผมไม่ได้ต่างกันมากนะฮะแล้วรู้สึกว่าสูบง่ายนะครับผมสำหรับผมนสินนะครับของกลิ่นองุ่นนะครับผมตัวนี้ก็ชอบอีกเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็โคตรให้ผ่านอีกเช่นกันนะครับผมโอเคครับและสำหรับการรีวิวนะครับเจ้า JOIWAY F ทรี นะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถือว่ากลับมาในรอบนี้นี่โหดมากนะครับกับ เอฟ สาม นะครับชัดขึ้นจัดขึ้นนะครับผมอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับอร่อยมากกว่าเดิมเยอะนะครับซึ่งผมก็เลยอยากลองกินอเมริกันคุกกี้มากๆนะครับตอนนี้นะฮะถ้าทางแบรนด์ได้ดูคลิปนี้ก็โปรดส่งมาให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม <laughs> นะฮะก็อ่ะมาจัดอันดับนะครับการจัดอันดับในวันนี้นะครับผมต้องขอบอกว่ามันจัดอันดับยากอีกแล้วนะครับเพราะว่ามันดีทุกกลิ่นเลยนะครับเพราะฉะนั้น เอ็ม วี พี หรือว่าโนหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็ขอยกให้เป็นทั้งสามกลิ่นเลยนะครับเพราะว่าผมชอบทั้งสามกลิ่นแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกอารมณ์เลยก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะหากใครชอบนะครับผมสามารถติดตามได้ในคอมเมนต์เลยแล้วก็ YouTube ฝากกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีนะครับฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอผมนะครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ